ผลตอบรับนะคะของ Zero Cal เนี่ยดีมากเลยคือปิ่นนะคืนทุนตั้งแต่ สาม เดือนแรกอยู่แล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่นค่ะ เจ้าของร้าน ZERO kcal X Kalamare สาขาลาซาลอเวนิวค่ะ ตอนนี้ปิ่นก็ทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ จุดหักเหนะคะในการที่เริ่มจะทำธุรกิจของ Zero Cal อะค่ะ ก็เพราะว่าพี่สาวค่ะได้มีโอกาสค่ะไปชิมน้ำของ Zero Cal ที่สาขาหนึ่งแล้วก็ยกหูโทรศัพท์มาเลยบอกว่าปิ่นอร่อยอะชอบอะทำกันไหมเราก็เลยตัดสินใจบอกพี่ปางทำเลยจะทำต้องทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพี่ปางว่าเป็นของเราเป็นของคุณกาละแมเรายิ่งมีความเชื่อมั่นในตัวแบรนด์แล้วก็ในตัวของคุณกาละแมเราถึงตัดสินใจได้ไม่ยากเลยในการที่คิดจะทำแบรนด์ตัวนี้ค่ะ ผลตอบรับนะคะของ Zero Cal เนี่ยดีมากเลยคือปิ่นนะคืนทุนตั้งแต่ สาม เดือนแรกอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าในส่วนของตรงนี้ก็คือคนนะคะที่เขาใส่ใจในสุขภาพคนที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาทานที่ร้านของเราแล้วเขาก็จะมีแคลอรี่กำกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วในส่วนของที่ตรงช่วงโควิดร้านเราก็ขายได้ค่ะขายดีเป็นปกติเลยไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางหน้าร้านหรือว่าผ่านทาง ไลน์ แมน Panda Food อย่างเงี้ยค่ะคือแม้แต่เขาจะอยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานเขาสามารถสั่งไปทานได้เลย เทคนิคการขายที่ดีของปิ่นนะคะคือเราต้องการพูดคุยกับลูกค้าเราจะได้แนะนำเขาเชิญชวนเขาแล้วโดยส่วนใหญ่ค่ะลูกค้าก็จะติดแบรนด์ของเราอยู่แล้วแล้วก็พอเราแนะนำหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเกิดความเชื่อมั่นว่าเออตัวนี้ดีนะตัวนี้เออมีส่วนผสมของเออแมรี่กรีนตัวเออจะมีผงของคุณกาละแมเข้ามาหรือว่าน้ำต่างๆค่ะเราใช้วัตถุดิบที่ดีทั้งหมดคือทั้งสดใหม่คือลูกค้าจะสิ่งที่เขาจะได้กลับไปคือดีมากๆต่อสุขภาพของเขาอะค่ะ ประสบการณ์ดีๆของจาก Zero Cal นะคะมันดีในทุกๆวันอยู่แล้วอะค่ะแต่ที่โดยส่วนใหญ่อะนะคะก็จะมีแบบคนที่รักสุขภาพรักในการออกกำลังกายค่ะเขาจะให้เราอะเป็นที่หนึ่งคือเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาทานเป็นแทนเป็นมื้อเย็นหรือออกกำลังกายเสร็จแบบอยากต้องการความสดชื่นแล้วดื่มอะไรที่มันไม่พังไม่ทำลายสุขภาพเขาก็จะเลือกร้านเราอะค่ะเพราะร้านเรามีตั้งแต่ศูนย์แคลเป็นต้นไปก็คือมีตัวเลือกให้มากมายหลากหลายเลยค่ะสามารถจะเลือกทานได้ปิ่นก็ขอฝากร้านของปิ่นด้วยนะคะร้าน Zero Cal X Kalamare สาขาลาซานอเวนิวค่ะอยู่ข้างๆร้านยูนิโคนะคะแล้วก็หน้าร้านตำมั่วค่ะเปิดทุกวันค่ะเวลา สิบโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มค่ะถ้าใครสนใจก็แวะมาทานได้นะคะหรือถ้าไม่สะดวกอะค่ะก็จะเป็นสั่งทาง ไลน์ แมน หรือ Panda Food ได้ค่ะอยากจะเชิญชวนนะคะคนที่กำลังคิดจะมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองแต่รายได้มหาศาลเนี่ยปิ่นขอแนะนำเป็นร้าน Zero Cal เลยค่ะเพราะว่าเออได้คืนทุนเร็วแล้วก็เรามีความมั่นใจในการที่จะส่งมอบสุขภาพที่ดีให้กับลูกค้าค่ะเราขายแล้วเราไม่รู้สึกผิดคือสิ่งที่คุณทานเข้าไปมันคือสิ่งที่ดีมีคุณภาพนะคะ